ความรักเอ่ย
สองคนนี้พี่น้องนะคะ
เจ้า
ผู้ชายเป็นสามีคุณจิราภาค่ะ
ลอยลงมาหรื อไร มาโดน จิต มาโดน ใจเสน่หา
จริงจากใจหรือเปล่า เราให้เฝ้า ร่ำหา เหลือแค่เพียงแค่ตา ชั่วอุรา ลงลำคอ
สงสารใจ ฉันบ้าง วานอย่าสร้างรอยช้ำซ้ำเป็นรอยซ้อน
รักแหลกช้ำ น้ำตานอง ถ้าเป็นสองฉันคงต้องขาดใจตาย
สงสารใจ ฉันบ้าง วานอย่าสร้างรอยช้ำซ้ำเป็นรอยซ้อน
รักแหลกช้ำน้ำตานอง
เป็นสองฉันคงต้องขาดใจ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเฮียมาร์ค
ประธานรุ่น3 แล้วก็พี่สายรุ่น 1นะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
LS 1และ LS 3พี่สายรุ่น2พี่มาร์ครุ่น 3 ค่ะ
ใช่ใช่ใช่ คือทุกวันนี้
ไม่มีพี่สายก็ไม่มีพี่มาร์คแล้วไม่มีพี่ติ๋ม
ครูเราเยอะครูเราเยอะครับ
แล้วก็ไม่มีน้องหมีด้วย
ครูเราเยอะ
เจ๊เกดบอกสิฉันรุ่นหนึ่ง
ใช่
เกณฑ์รุ่นหนึ่งค่ะ
อันนี้นางเกดมัน หนึ่ง เกดมันเป็นน้องแต่มันหนึ่ง ครับขอบคุณครับเราไม่รบกวนเวลาบนเวทีนะครับ